สบายดีพี่น้องสบายดีลุงป้าเมื่อสุขุทุกคน
สบายดีพี่น้อง เบิร์ดสุขุมสุคน
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวกุ้งกับพ่อหวันสิไปซื้อแผงโซล่าเซลล์
เอาดีนะพี่น้องเอ้ย
ข่าวดีพี่น้อง <laughs> ไปติดตั้งให้ครอบครัวสามพ่อลูกพี่น้องติดตั้งให้พ่อใหญ่กับน้องๆเนาะ
นั่นแม่นแหละแม่นแหละ
เวลากลางคืนมาน้องๆจึงได้เรียนหนังสือ
อืม
ก็เงิน เป็นเงินของ เอฟ ซี ฝากมานะพ่อหวันเนาะ
เออหกแสน
ฝากมาหกแสนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเงินสมทบของพ่อหวันก็เงินเดือน YouTube หลายพี่น้องมัน ได้หลาย
ที่ที่แรก พอว่าก็สิทาสิ้นเดือนพุ่นน่ะเงินออกเงินเงิน YouTube ออกพุ่นแหละ ถ้าว่าให้เงินออกจังซื้อเพิ่นน่ะความหวังความคิดของหวันนั่นน่ะบัดนี้พอดีช่วง มื้อวานนี่ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้เพิ่นนั่นฝากมาเพิ่มหก หกแสนให้หกแสนน่ะครับว่าก็เลยสิเพิ่มใส่คันได้ซื้อแล้วก็ซื้อซื้อสองอันคือพ่อวันว่าในคลิปพ่อวันน่ะได้ซื้อสองอันให้พ่อใหญ่ที่เพิ่นดูแลที่นี่
แม่นๆ
คันซื้ออันเดียวมันสิบ่คือ
คนต้องใช้คนละอันเนาะแม่นต้องมันบ่คือนะ
เราบ่ใส่ตะเกียงคือกันหั้นนะพี่น้องก็เลยว่าซื้อสองอันก็สองอันก็บ่พอก็พ่อวันก็สิเพิ่มใส่
ให้ให้ได้คนละอันพ่อวันก็เลย
ก็สิขอเงินแม่น้อยน่ะเพิ่มก่อน
ก็เลยตื้มเงินใส่
ยืมยืมแม่น้อยก่อนนั่นเพิ่มใส่
<laughs>
<laughs> ซื้อเขาก็ได้ซื้อแบบ แบบที่ว่ามันปิดเปิดเองนะออโต้แล้วก็มีรีโมทเอ่อ ผ่อนได้เด้งได้นะคันสิซื้อแบบใหญ่ๆแบบอันนี้มันก็แพงแล้วก็
แพงอันตรายนำ
อยู่ในป่าในดงเนี่ยอันตรายมันเอ่อ
อันตรายยันคนลัก
อย่างคนลักเขาขโมยนะพี่น้องเรื่องฟืนเรื่องไฟสากใส่แล้วก็สากอันนี้เพิ่นก็ว่าสากเฮือนห้องบ่กุ้งก็ได้สากอยู่เฮือนบ่หวานก็ได้โทรศัพท์เพิ่นน่ะบ่มีปัญหาพี่น้องเอ้ย
สากอยู่นี่ก็ได้พี่น้องได้ใช้ก็ได้หมดสองสามหลังนี่เฮือนไอ้อ้นเฮือนบ่
แม่น ก็สามกันนะ
บ่กุ้งเฮือนพ่อวันก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของเพิ่นตัวนี้
<laughs>
<laughs> กะอันนี้พอกลางคืนนี่มันเปิดเองเนาะพ่อวันเนาะ
แม่นแม่น
กลางคืนละไต่เองกลางเว้นละดับเองพี่น้องเป็นออโต้
ออโต้
กะตัวนี้เป็น
คันเฮาสิเฮาสิแบบมันมีรีโมทสิแบบบ่เฮ็ดออโต้ก็ได้
อ๋อกดอ๋อบีบเอา
ตัวนี้เออเข้าไปเบิ่งเนี่ย ราคาอยู่ประมาณตัวหนึงก็ประมาณ พันปลาย สองพันนี่แหละสองตัวก็ สี่พัน สี่พัน ปลายแล้วไปเบิ่งมันมีหลายรุ่นพี่น้อง มีหลายรุ่นเอาเจ้าตามเงินพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอาตามงบเนาะพ่อวันเนาะ
เพราะว่าอยากไล่ อยากไล่ให้เพิ่นนะมันมันได้ซอยแล้วก็ได้อยากสุดๆเพราะว่าก็อยากมีส่วนร่วมนำนั่นแหละถึงว่าเหือแห้งกันถึงว่าก็มีส่วนร่วมนำกันอันนี้ก็อยากมีส่วนร่วมเป็นอันนี้แหละมันบ่กลุ่มเนาะ
พ่อวันกัน แม่นๆๆ
<coughs> เพราะว่ามันอยู่พุ่นมันก็มืด คือพ่อลุงแล้วก็อยู่มาหลายปีแล้วก็
ค่ำกลางคืน
บ่ได้ไต่ไฟไต่ตะเกียงคันเอา
ยังบ่ ยังใช้ตะเกียงอยู่
คันซื้อไปให้แล้วเราคือสิดีใจนะ นั่นแหละ
ก็เพราะว่าให้เรือนสองหลังฮักแพงกันพี่น้องให้เบิ่งแยงกันหั้นนะ
แม่ฮักแพงกัน เบิ่งแยงโอ้ยก็เล่าแล้วก่อนนะเป็นหยังว่าก็ลุงอยู่ข้างนั้นเบิ่ง
<laughs> แม่นๆมีแต่ลาวแหละ
ต้องเฮาคนเฮาต้องอาศัยคนใกล้ก่อนได้ดีอาศัยคนไกลก่อนคนไกลเด้อพี่น้องเอ้ย
หลักๆ แม่นๆ
อา แต่ว่าให้เพิ่นฮักแพงกันแล้วก็มีหยังก็ คือว่าเนี่ยโทรศัพท์ก็ซื้อให้แล้วความสะดวกเมื่อคืนนี้วันก็โทรหาเพิ่นเป็นหยังมาก็เออให้เพิ่นโทรหาติดตามติดต่อเฮาก็อันนี้ยังว่าเออ
ก็มีสะดวกก็มีโทรศัพท์ก็สะดวกขึ้นได้พี่น้องแม่นไปไสมาไสก็โทรหากันก่อนเนาะคือสิเข้าไปลิ้นนำเพิ่นก็โทรหาก่อนว่าอยู่ห้องบ่นะอยู่อยู่บ่บางเทื่อเราก็ไปส่งลูกเนาะแล้วก็ไป
คัน อืม แม่นๆๆๆๆ เออ แม่นๆๆๆนั่นแหละ แม่น
ทางนั้นทางนี้
ตอนนั้นก็มาแต่เลือกตั้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้เข้าไปเฮาเข้าไปบางอันนี้แหละไป ไปบอกเพิ่น
พ่อหวันเลือกตั้งเองหรือว่าไปติ๊กเลือกตั้งเพิ่น
ไป ไปหาเลือกไปเลือกตั้งไปเลือกตั้งแล้วก็ไป ผู้ใหญ่บ้านมันก็เอิ้นเข้าไปในก็มีอันนี้จักเล็กจักน้อย
<laughs> ตามธรรมเนียมเนาะ
ตามเนี่ยเออ
ตามธรรมเนียมบ้านเฮาพี่น้อง
ของ ก็เลยเข้าไปนำเพิ่นก็มา วังวังกี้นั่นล่ะมาก็ลงไปทางลงก็ขึ้นมา
ก็มี เอฟ ซี เอฟ ซี แม่น้อย
อืม
มาหาพ่อใหญ่บ่กุ้งก็เบิ่งในคลิป ตอนนี้ก็
อืม
น้องๆก็อยู่ทางหลังเลยพี่น้อง <laughs> น้องนนท์กับสามิงแล้วก็น้องพรสามิง
สบายดีจ้าพี่น้อง
น้องพรเพิ่นก็มาเล่น
น้องพร
เล่นเกมน้องพรสบายดีพี่น้องกันลูกพร
สวัสดีก่อนละป้าโทรศัพท์
สบายดีพี่น้อง
อืม
เออเพิ่นมาเพิ่นมาบ่มีแล้วเพิ่นมามาเบิ่งอัน หนังการ์ตอกการ์ตูนอยู่เรือนบ่าวกุ้ง
เมืองนาการ์ตูนมาลิ้นกับน้องอนนท์ก็มีหมู่นะพี่น้องก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง
อืม แม่น คันแม่นโทรศัพท์แบบรุ่นที่ว่าสัญญาณ อยู่บุญบ่มี
บ่ได้พี่น้องลงไปฮอดพุ่นบ่ได้ใช้บ่ได้บ่มีสัญญาณ
ใช้บ่ได้ แต่ทีมงานพวกพวกวันนี่ ถ่ายคลิปแล้วก็ขึ้นมาโหลดคลิปอยู่ที่
ขึ้นมา ขึ้นมาโหลดอยู่เทิง
คันเป็นไปได้ช่วงเฮ็ดนั่นคันมีสัญญาณนั่นพี่น้องให้เบิ่งแล้วไลฟ์สดเนี่ย
ไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สดเลยพี่น้องมันสิดีกว่า
แต่น่าจะไปหาไปยืมเงินไปหน่อยนี่
<laughs>
เพิ่นเพิ่มมันบ่ได้ โฆษณาได้บ่
ไปพี่น้องบัดนี้
ไป
ไปซื้อเลยให้พ่อวันเป็นคนเลือก
ให้บ่าวกุ้งเป็นคนขับรถโอ้ยขับรถเองครับ
ไปพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วห้านโซล่าเซลล์ มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง ให้พ่อวันไปถามเบิ่งราคงราคาไหม
ถ้าถ้าอาเซียเอาแบบนั้นเอาแบบนี้ดีกว่า ร้อยวัน
พวกคนแบบนี้มันมาสองร้อยวัตต์มันแห้งกว่า เอาเอาตั้งเอาก็ติดตั้งลงซื้ออะไรที่
อืมตั้งตั้งมันจะได้
สองร้อย เนาะ
แม่น
โทษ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  นี่มาลงมาสิ แล้วก็แสงสว่างออกมาที่สาวเลย
ไอ้บนคนให้กันแล้วไอ้ไอ้เอาเอาเป็นอะไรตัวนี้มันจะแบบเป็นตัว นะ
อันนี้ความ แรงสองร้อยวัตต์เด้อพี่น้องไฟสองร้อยวัตต์ มี มีรีโมทอ๋อมีรีโมทนำออโต้แต่ว่ามีรีโมทนำพี่น้อง
พอบี้เพื่อเดียวอะไรกับเดียวเลยคิวออโต้
อืม
ลงเลยเนาะ
ลองไฟหุ่งคักอยู่เลย โอ้คักพ่อหวันคักเลย
เนี่ยไอ้ที่ของข้างนี่ผมใส่ประมาณนี้ อ่าออโต้แล้วเป็นตัวแดงๆนี้ ตัวนี้เป็นออโต้ ที่ได้ใช้ประมาณนี้ ลดแสงตัวนี้มันสามชั่วโมงห้าชั่วโมงแปดชั่วโมงมันมอดเองนะ
อะไรพี่น้อง
แม่แม่
สรุปแล้วเลือกไปเลือกมากะเอาโตสองร้อยวัตต์ได้พี่น้อง เอาสองอัน มันก็สิมีหลายขนาดหกสิบวัตต์แล้วก็ร้อยวัตต์แล้วก็สองร้อยวัตต์พอวันเอาโตสองร้อยวัตต์เด้อพี่น้องสองร้อยวัตต์มันสิเป็นแผ่นใหญ่กว่า มันก็สีสากไวเต็มไวแล้วก็มันสิหุ่งกว่ามันสิแห้งกว่าพี่น้อง
ใช่ครับ
อยู่แคมทางเด้อพี่น้องเสียงรถดังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าเอา อ่ะ
เพิ่นกำลังแพ็คของให้พี่น้อง สองอัน ส่วนแผ่นอยู่ทางในเด้อพี่น้องนะ
แม่นที่ดาวอยู่เนี่ย
แผ่นโซลาร์เซลล์ทางในอันนี้เป็นดอกไผ่
มัน
พอวันสนใจแต่เป็นพิเศษบ่พอวัน
เออหน้าบ้านครับ
<laughs> ใส่หน้าบ้านเนาะโอ้แม่นได้คักได้
ได้ได้เราเอา
หน้าบ้านเจ้า
เอาอยู่ อ๋อนี่เป็นออโต้ที่ล่ะ ออโต้มันโอ
อ๋อ้ เอาเอาโตทั้งหมด
ไปหน้าบ้านครับเขาบ่อยู่แล้ว
เวลาไปนั่นไปนี่สบาย
แห้งบ่ตัวนี้น่ะเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนั้นว่าตอนมีแต่อ่าสามแสนปลายสามแสนห้า
โอ้สามแสนปลาย
หืมตัวนี้ไหน
สามแสนห้าแต่มันจะสิบห้าวัตต์ได้
อ๋อสิบห้าวันบ่แห้งเนาะ
โอ้สิบห้าวัตต์
บ่แห้งบ่แห้ง
มันไฟแบบคล้ายๆไฟโซ่เนาะ
แม่แม่ใส่โซน่าบ้านอยู่
โซ่ให้งามจังเนาะ กำลังกลับพี่น้อง เพราะว่าเป็นคนขับมากุ้งคือกล้องแผงโซลาร์เซลล์ ใครจะเข้าไปติดตั้งเลยประมาณเนาะ
อย่ามันมืดพี่น้อง อยากให้เพิ่นได้ใส่ได้ไว้พี่น้อง
ให้ได้ใส่มือนี้เลยพี่น้องเลย พี่น้องใกล้สิฮอดเงินพ่อใหญ่เลยพี่น้อง เว้นแต่ใกล้สิตกดินเลย
นี่เนาะ
พอดีเลยพอดีลองดอกไผ่ใหม่เลยพี่น้องวันนี้ มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้วพี่น้อง
กินนมอยู่
กับแผงโซล่าเซลล์ มาพร้อมความสว่างวะพ่อใหญ่สบายดีพี่น้องนี่
สบายดีพี่น้อง
มีข่าวดีเด้อพ่อใหญ่เด้อวันนี้เด้อ
ซื้อระเบิดมาให้เนี่ย
<laughs> ระเบิดลองแกะกล่องให้เราเบิ่งดู <laughs> ตกใจแล้วนี่ บำรุงขนาดนั้นพ่อใหญ่ช่วงนี้กินนมอีก แผงโซล่าเซลล์อันดอกไผ่
อย่าลืมนะ ตอนนี้ของพ่อใหญ่นั่น
นี่ก็
ให้เป็นสองอันหนึ่ง
คนคนละอันพี่น้อง
คนละอัน
หลังนั่นอันนึงแล้วก็หลังนี่อันนึงพี่น้อง เพราะว่ามีสองอัน เดี๋ยวได้ดีใจใช่ปะ
ดีใจ ภูมิใจ
มีไฟใส่แล้ววันนี้ <laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าปิดคลิปให้แน่
เราไปก่อนพี่น้องคลิปต่อไปเบิ่งส่องประวัตินะพี่น้องได้ติดตั้ง
ช่องพ่อหวัน ที เค เอส พี่น้อง
ความสว่างตอนแรงๆตอนแรงๆพี่น้อง โอเคพี่น้องฝาก ส่องประวัติ ที เค เอส สองนัด ที เค เอส น้องนิว ที เค เอส พี่น้อง
ขอฝากช่องน้องอนนท์รัชนนท์เด้อพี่น้องเด้อกับกุ้งบ่าวลาวน้องอนนท์พี่น้อง
ดีใจ